คลิปนี้พามาดู งานแต่งบัวปูนปั้นครับหลังจากที่นายช่างนะครับได้ทำการติดบัวปูนปั้น เสาโชว์หน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือขั้นตอนการแต่ง เก็บ มุมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเก็บ ตัวหัวสกรูที่เราขันไปนะครับตัวหนึ่งเราจะขันสอง สองตัวนะครับขันสกรูสองตัวหรือว่ายึดสกรูสองตัวนั่นเองนะครับเราก็ต้องมาเก็บหัวสกรูให้เรียบเนียนสวยงามนะครับแล้วก็ขอบด้านข้างครับที่เป็นขอบแนบติดกับตัวเสานะครับมันก็จะมีช่องไฟอยู่นะครับเราก็มาเก็บปูนให้ได้เนียนสวยงามนะครับนี่นายช่างสันก็กำลังเก็บตัวด้านข้างนะครับหลังจากที่โป๊ตัว มุม สี่สิบห้า องศาด้านบนนะครับให้ปูนมันเซ็ตตัวนิดนึงนะครับแล้วค่อยมาแต่งอีกรอบนึงนะครับนี่ ช่างสันก็กำลังปาดโป๊เอาไว้นะครับแล้วค่อยมาแต่งอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวให้มันแห้งหรือเซ็ตตัวนิดนึงครับหลังจากนั้นเราก็มาทำตัวอื่นต่อนะครับ ก็คือตัวด้านข้างนั่นเองนะครับโป๊ปูนเข้าไปนะครับแล้วก็รีดนะครับหรือว่ากรีดเอาก็ได้ นะครับเราก็ จะให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพื่อความเนียนสวยงามเวลาเราทาสีก็จะสวยงามไม่เห็นรอยต่อมากจนเกินไปนะครับแต่ก็ย้ำว่าก็ยังมีรอยต่อระหว่างตัวปูนระหว่างปูนของ บัวปูนปั้นแล้วก็ขอบเสานะครับแต่เราก็จะให้เห็นน้อยที่สุดนะครับเวลาเราเก็บสีก็จะได้สวยงามนะครับนี่ก็จะเป็นการแต่ง ตัวบัวล่าง กับบัวบนนะครับให้มีช่องไฟให้มันเนียนเสมอกันนะครับ ไม่ให้มันมีรอยมากจนเกินไปนั่นเองนะครับ ก็ใช้ความพยายามและความละเอียดมากพอสมควรนะครับต้องใจเย็นๆครับถ้าใจร้อนมันก็จะออกมาไม่สวยนะครับช่างสันก็ทำตัวหนึ่งก็ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับส่วนคลิปเรามาตัดลงให้ชมก็จะชมให้ได้บางส่วนที่สำคัญสำคัญนั่นเองครับเรามาดูตัวสำคัญครับก็คือตัวที่ ปั่นตัว มุม สี่สิบห้า องศานะครับ ก็ต้องค่อยๆปั่นค่อยๆเซต ให้มันได้มุมได้เหลี่ยมได้สันได้คมของ มุมของบัวนะครับที่เราตัดมา สี่สิบห้า องศานะครับ นี่ละเมียดละไมจริงๆนะครับสำหรับช่างสันนะครับเป็นช่างฝีมืออีกหนึ่งท่านครับสำหรับงานบัวปูนปั้นนะครับ บัวก็ ติดแล้วนะครับเราก็มาแต่งแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการโป๊เรียบร้อยสุดท้ายก็จะมาขัดเพื่อที่ให้มันเนียนสวยงามเวลาเราทาสีก็จะได้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนในการ แต่งตัว เหลี่ยม สี่สิบห้า องศาตรงมุมเสาแล้วนะครับนี่เริ่มเป็นเหลี่ยมเป็นมุมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ต้องมีความละเมียดละไมพอสมควรนะครับ เริ่มเห็นสันเห็นคมของบัวนะครับ
เนื้อฟังเห็นบ่
สวยขึ้นมาทันตาเลยนะครับ
เสียสิเลย ว่าว่าอยู่ว่ามันแตกก็ได้
นี่กว่าจะได้แบบนี้นะครับ แต่ละต้นก็ใช้ความสามารถความพยายามสูงพอสมควรนะครับ
มาแล้วยังไง รอก่อนนะ
หลังจากที่เราโป๊ปูนเป็นเหลี่ยมเป็นสันเป็นคมเก็บมุมหัวน็อตอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ใช้ แปรงสลัดน้ำลงไปทาให้ได้เรียบเนียนกับตัวเนื้อปูนของเสานะครับ ส่วนตรงไหนที่มันยังเว้ายังแว้งก็สามารถเติมแต่งได้ นี่คือผลงานของช่างสันที่ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมและทีมงานครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ